เลยให้ไม่โกไลเป็นเกย์ away กูไปละไม่โกลแต่
โอเคครับผมวันนี้จะมารีวิวดาบซองจินวู แล้วก็ดาบ กัต ฮะแล้วก็ดาบกัตแล้วก็ดาบใครไม่รู้นะฮะที่เป็นหลับ limited แล้ววันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Second Fruit นะครับผมนะ ซึ่งเป็นแบบแนววันพีซนะครับผมคนไทยนะฮะก็ นั่นแหละครับ แบบนี้สนุกครับผม มาเล่นกันได้นะฮะ ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมแบบนี้อ่ะเดี๋ยวมารีวิว skill ดีกว่าครับผมนะ skill Z ของดาบซองจินวูนะครับผม ปล่อยคลื่นนะฮะเป็น skill X นะ skill X เนี่ย skill X ต่อไป skill C ครับผม มานี่ครับผม อ่ะต่อไป skill V ครับผม เชดเค ใครอยากให้สอนทำดาบอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้นะ ดาบต่อไปดาบเพี้ยอะไรไม่รู้นะครับผมนะ limited นะ skill Z ครับผม ไปไฟ skill X นะ skill X โอ้ยเฮียอย่างเท่อะต่อไป skill C ครับผม เป็นการกระโดดแล้วก็ลงมาระเบิดบึ้มนะ โอเคเป็น skill V skill V ไม่มี skill V โอเค ต่อไปดาบสุดท้ายดาบกัดนะผมที่ผมจะรีวิว3ดาบนี้นะฮะ ก็เป็นดาบที่ค่อนข้างจะโกงเลยแหละ แล้วก็ทำง่ายด้วยนะดาบนี้ อ่ะ skill กดอะไร skill Z skill Z อ๋อ skill X หุย เชี่ยอย่างเท่อะ skill นี้เท่สัสอะ skill C ครับผม ประมาณนี้ไม่มี skill V นะครับผมนะดาบกัดโอเคประมาณนี้ครับผมใครอยากให้ผมทำคลิปแยกทำดาบสอนทำดาบไหนก็คอมเมนต์บอกนะเจอคลิปหน้าบ๊ายบายกดไลค์กูด้วย